Thank God it's Monday.
สวัสดีครับผมวันนี้ TGIM นะฮะเรามาอยู่กันที่ Bangkok Batting Center นะครับวันนี้เราจะพามาเล่นกีฬาเบสบอลกันนะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนอนดูซีรีส์ไม่ได้ลุกไปไหนเลยไม่ได้ออกกำลังกายวันจันทร์ไงตื่นมาทำงานรู้สึกไม่ productive วันนี้เลยแบบเลิกงานตอนเย็นวันจันทร์เราก็เลยมาเล่นเบสบอลกันตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามเบสบอลนะทุกคนแล้วก็วันนี้ไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะครับเดี๋ยวมีผู้โชคดีจากออฟฟิศหนึ่งคนที่ต้องมาเล่นกับเราแต่ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวต้องไปติดตามชมกันดู อ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมตีเบสบอลกันแล้วแล้วเดี๋ยวเรามีคู่แข่งของผมอีกหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวจะมาร่วมตีเบสบอลกันในวันนี้นะเดี๋ยวขอเชิญเลยดีกว่าครับไปอ่าอันนี้เดี๋ยวทีมงานไปใส่ sound มานะอ่ะอันนี้เป็นคู่แข่งนะครับเป็นตากล้องเบื้องหลังของรายการ TGIM ของเราเองนะครับวันนี้มาออกเบื้องหน้าบ้างอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมแรกครับชื่อชื่อชื่อเล่นชื่อแรกชื่อจริงชื่อแรกลินครับ
อ่า ทำไมถึงชื่อแรก
เพราะว่าชอบแรก
อ่ะเรามาเข้าเรามาเข้าสาระกันดีกว่าก็คือวันนี้จะให้ตากล้องของเราที่เคยอยู่หลังกล้องมาตลอดเดี๋ยวจะออกมาหน้ากล้องมาแข่งตีเบสบอลกันบ้างนะครับเพราะว่าได้ข่าวมาว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือไม่ทำอะไรเลยใช่ปะ
ก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะ
สมองโดนทำลายจากสุราครับก็วันนี้เลยพามาออกกำลังกายซะหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
เอ้ยครับวันนี้กติกาเป็นไงครับ
กติกานะครับเราจะมาแข่งตีลูกเบสบอลกันทั้งหมดคนละสองเกมเกมนึงเนี่ยมียี่สิบห้าลูกก็เท่ากับว่าทั้งหมดจะเป็นห้าสิบลูกแล้วก็ใครตีโดนได้มากกว่ากันก็จะชนะใครตีโดนน้อยก็จะแพ้นะครับแล้วก็จะมีบทลงโทษด้วย
โอเค อุ้ยเชี่ยโดนแล้วเนี่ยนับตีเข้าหลังเนี่ยช้าไปเนอะช้าไปเนอะช้าไปปะวะช้าไปช้าไปเอาไหมไม่โดนหรือช้าไปเกม
ตีโดนไปห้าลูกได้สามคะแนนลูก
<laughs> ไม่โดนสองเฮ้ยเอออ่ะอ่ะหนึ่งหนึ่ง กี่ลูกอะ เออเดี๋ยวกูตีตื้นครึ่งหลังเดี๋ยวกูตีตื้นครึ่งหลัง
อ่ะก็ตีเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะบทลงโทษเดี๋ยวเราไปดูกันเลยให้ทำให้ดูเลยแต่ว่าเดี๋ยวบอกก่อนว่าใครเป็นคนชนะ
ว่า อ่ะก็ต้องผมอยู่แล้ว
เอ้ยแรกตีได้ไปทั้งหมดสิบสามลูกสิบคะแนนส่วนส่วนของผมก็คือมันมันนับไม่ถ้วนอ่ะเพราะมันมันตีโดนเยอะครับก็เดี๋ยวให้กราฟิกขึ้นไว้ตรงนี้เนาะส่วนคนนี้ก็สิบคะแนนตีโดนไปสิบสามลูกก็ไปดูบทลงโทษกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นเลย
บทลงโทษวันนี้ก็คือการซ้อมเป็นคนพิการครับ
ใช่ไม่เอาฮาตลอดเลยนะ บทลงโทษคือค้างตัวอยู่บนนั้น
เขาเรียกว่าสควอตป่าวะ
เออไม่ใช่
เขาเรียกอะไรวะ
เรียกอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานใส่ชื่อเรียกไว้บนหัว
อ่ะเดี๋ยวไปใส่เอาแล้วกันมา
อ่ะเดี๋ยวทีมงานใส่ชื่อเรียกไว้บนหัวตีตีไม่โดนสามสิบเจ็ดลูกใช่
ครับ
ก็ต้องทำไปทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบวินาทีเพราะว่าลูกหนึ่งสิบวินาที
ก็ลบๆก็เหลือหกนาที
อ่ะแป๊บนึงนะ
กลมๆเหลือห้าไปหกนาทีคลิปหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
คนตัดกูปวดหัวอัดทำแลบไหม
ตีกลมๆหกนาที
อ่า
อ่ะหกนาทีไป
<laughs>
เอาไว้นะครับ หกนาทีนะทั้งหมด
กูกูไม่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขาห้ามพักครับ ขาออกไปขาออกไป
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆ
เร็วเดี๋ยวกล้องเขาไปทำทำทำแลบเป็นหกนาที เอออย่างนั้นอย่างนั้น เอาวันนี้เราก็มาเล่นเบสบอลที่ Bangkok Batting Center กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างแรก
ก็เหนื่อย
เออ
คือถือว่าได้แรงเลยทีเดียว
ก็ก็คือแบบปวดแขนเลยปะ
คือตอนนี้คิดว่ามีแขนอยู่อะ
คือแบบว่ามันใช้กล้ามเนื้อแขนเยอะมากนะการตีเบสบอลคือต้องแบบแขนข้อมือแข็งแรงมากแล้วก็เขาบอกว่าเป็นกีฬาที่ต้องใช้แบบว่าทักษะ ด้านสายตาแล้วก็ความคล่องแคล่วว่องไวพอเมื่อกี้เราก็แบบตีไม่โดนกันไปหลายลูกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
เราต้องตาไวนิดนึง
อืม
เวลาที่แบบมีสาวๆเดินผ่านตรงเนี้ย
ไม่ใช่ตอนที่ลูกพุ่งมา
อ๋อโอเค
เออตอนที่ลูกพุ่งมาก็ต้องแบบว่าโฟกัสกับลูกนิดนึงแม้เราก็จะแบบตีไม่ทันใช่ปะคือแบบต้องพร้อมตีตลอดเวลา
ใช่ครับ ความเร็วที่ตีนี่ก็คือความเร็ว หกสิบสอง
เอ็มพีเอช mile per hour แล้วก็ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอืมโอเคก็
เอ็มพี เอชครับ เมตรต่อชั่วโมง
วันนี้ก็ถือว่าได้แบบออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ออกกำลังกายได้แบบว่า
ถือว่าใช้แรงได้เยอะเลยทีเดียว
เออเผาผลาญแคลอรี่ไปเยอะมาก
จริงครับ
แล้วก็ได้แบบว่า ฝึกความคล่องแคล่วว่องไวกระฉับเฉงก็คือแบบว่ารู้สึกกระปรี้กระเปร่าเลยตอนนี้ให้ลงไปตีอีกสิบเกม ก็ได้ไม่ได้
ไม่ ตีแล้ว
<laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับรายการ TGIM ก็พามาตีเบสบอลที่ Bangkok Batting Center นะครับก็ส่วน อี พี หน้าเราจะพาไปทำกิจกรรมอะไรต้องติดตามชมนะครับ
Thank God it's Monday.
Thank God it's Monday.